ก็โอเคกันด้วยนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Aek Channel นะครับ พอดีผมก็จะเปลี่ยน ชื่อช่อง ชื่อช่องนะ ชื่อช่อง นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูว่าหนึ่งวันในการทำงาน ที่พี่ๆเขาทำงานเขาทำงานอะไรกันบ้างนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ทำงานนะ โอเค เดี๋ยวพาไปชมคลิปกันเลยครับ อยู่ในโรงงานนะ ถ่ายอย่างนึง ถ่ายลง YouTube นี่ก็เป็นชิ้นงานที่ เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้เขาวัดเขาวัดนะครับ อันนี้ก็เจ๊น้ำเช็ดตัวหนังสือนะครับ สวยไหมเจ๊น้ำ สวยไหม โอเค ช่างลุกนะ ช่างลุกก็ ถึงเลขเมื่อวานนี้นะ นี่ชิ้นงานก็เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ นี่ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็เป็นคน ใส่ขานะครับ นี่ ใส่ขาตามประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเสียตุ้ยนะครับ ขึ้นขอบนะครับ สวยไหม นั่งโต๊ะใหญ่มากเลย อันนี้ก็เป็นเครื่องวัดขอบ
มีบ่ มีค่าตัวกูบ่ บ่มีนะ
อันนี้เป็นตัวอะไรครับเนี่ย
อย่าอยากครับ
ยอยักษ์เหรอครับ
ใช่ครับ
ยอยักษ์ทำไมมันหมุนอย่างนั้น
อ๋อมันตัวน้อย
ยอยักษ์ทำไมมันหมุนอย่างนั้นนะครับ
มันตัวน้อยเนาะไม่เห็นมีจั่งใดซั้น
อันนี้เป็นสอเสือนะครับนี่ รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ไปตัดตัดตอนบักกี้เอานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปฝั่งเลเซอร์กันเลยนะครับ ฝั่งเลเซอร์ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ นั่งเล่นนะครับ
ถอนงอกค่ะถอนงอก
ถอนงอกให้กันอยู่นะครับ ไม่มีอะไรทำนะ
อุ้ยมีงอกเส้นหนึ่งนะคะซูมค่ะซูมซูม
โอ้ยแก เทาแล้วนะครับ ฝั่งเลเซอร์ก็ ไม่ได้ตัดนะครับ พอดีช่วงนี้ว่างงาน ยายสาก็นั่งตัดสติ๊กเกอร์นะ
ค่ะ ตัดติ๊กเกอร์ค่ะ
อาเอี้ยงก็นั่งให้เขาหลกผมหงอกให้อยู่นะ ก็โอเคนะครับ ก็พาเดินชมกันทั้งโรงงานแล้วนะครับ ว่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจป้ายก็ติดต่อมาทางเราได้นะครับ ไม่ว่าจะตัดเลเซอร์ ตัดฉลูตัดอะไรหลายๆอย่างนะครับ มันสามารถทำได้หมด ถ้าใครสนใจติดต่อก็ติดต่อมาทางนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ กดติดตามผมด้วย อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับ